มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คู่จิ้นชายสุดฮอตเปิดใจ หลังถูก โยมปมข่าว ฟ้องผู้ใหญ่เพราะกลัวเรตติ้งตก จากเพจเจ๊มอยร้อยแปดเปิดประเด็นคู่จิ้นดังพยายามสร้างภาพเรียกกระแส ฟ้องผู้ใหญ่บังคับให้คู่จิ้นตัวเอง หวีดหวานสู้คู่อื่นหน่อย เพราะว่ากลัวเรตติ้งจะตก วงการบันเทิงอะเนอะ งานนี้เดือดร้อนถึงคู่จิ้นชาย ฟิล์มธนภัทรแล้วก็แจมรชตะสองหนุ่มสุดฮอตจากละครคุณชาย ที่ช่วงนี้กระแสมาแรงทำให้ถูกชาวเน็ตจับโยง ทำให้ล่าสุดนะคะคู่จิ้น แจมฟิล์มได้ออกมาเปิดใจสัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าว ยืนยันว่าไม่ใช่คู่จิ้นฟ้องผู้ใหญ่ตามที่หลายคนจับโยงนะคะ ทั้งนี้บอกว่าเราเองเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ฟิล์มกล่าวว่าถ้าเรื่องกลัวเรตติ้งตก ถ้าวันหนึ่งมันจะตกก็ต้องตก เป็นสัจธรรมของโลกของวงการนี้ เราเองเป็นคลื่นลูกใหม่ มาวันหนึ่งเราก็เก่ามีคลื่นลูกใหม่มาอีก ส่วนตัวรู้สึกเฉยๆ ไม่อยากคิดอะไรเยอะ เราเป็นแค่เรา แค่มีความสุขในทุกๆวัน แต่ข่าวด้านลบก็มีกวนใจบ้าง เราจะไม่จมอยู่กับมันนาน เพราะว่าชีวิตไม่มีอะไรดีขึ้น เอาเวลาไปโฟกัสกับพัฒนาตัวเองจะดีกว่า ขณะที่หนุ่มแจมมองว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปมีแค่คนที่รักเรามากขึ้นเท่านั้น โฟกัสแค่ความรัก กับพี่ฟิล์มรู้จักกันมาตั้งแต่เข้าวงการแรกๆ support กันมาตลอด เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรก ไม่รู้จะ fake ทำไม จะมาจับตรงนั้นตรงนี้ให้จิ้นทำไม คู่จิ้นชายสุดฮอตเปิดใจหลังถูกโยง ปมข่าวฟ้องผู้ใหญ่เพราะกลัวเรตติ้งตก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ